สาวลาวไตเป็ดบาปหัวใจอายแท้ละเล่ขี่รดผู้สาวปากเสียงงามเทลผู้สาวไทยไตโมเมนต์ละนี่มันตัดไปแล้วนี่นะแจ้งเองบ้างเต็งเองเนาะผักสองโจัมตลาดพี่น้องบ้านเฮานะบ้านนั่นเนาะอบ้านนั่เลยสี่ลูกและยะจากตลาดเนี่ยครับทุอดทองบ้านเจ้าจะกิโลูกกัน เอาพี่น้องเลยมาเดินดงเดินป่าอยู่ตลาดปากช่องก่อนพี่น้องเลยเนาะครั้งแรกในชีวิตนี่พี่น้องเลยเดินมาตลาดปากช่องนี่เนาะเคยไปตลาดปากช่องมาหาน้าเนาะมาหาน้าเหมือนยังไม่เคยเลยป่อะป่กช่องเลียนหนาวพี่น้องเลยป่กช่องเลียนหนาวเมนบ่กระเิดมาก้าวแปลกๆละก่อยบานเนาใช่เลยบอกระบคอพ่อจิ๊บัวยจิ๊บโก้เลยตัวกาวมัเปลี่ยนไปแบบประทับใจสบายดีเด้อ พี่น้องกันเบิดสุขูสุขนตอนนี้ก็เวลาก็สิ6:00นแล้วพี่น้องเอ้ยจักสิได้กลับหรือบ่มื้อนี้เนาะทางเบิ่งพี่น้องเนาะยังบ่ได้เข้าบ้านน้องเมฆอยู่กําลังหาซื้อของอยู่ทางอันบ่เตียกับน้องเมเนาะทางเฮาก็นี่แหละว่าสิกลับมื้อนี้พี่น้องเอ้ยับงเบิ่งเนาะเพราะว่าระยะเดินทางมื้อนี้นี่300กพี่น้องเอ้ยาตัวาฮอดกับพุ่นแหละอ่าประมาณ0 0น2:00นเนาะ อย่าไปมูมเพราะว่าหนทางเฮาก็คือเว้านั่นมันก็บ่สุขสบายปานใด๋แดนมิเตนี่พี่น้องเนาะคืออันน่ะป้ให้พี่น้องเคยเห็นแน่เนาะเอ้าพี่น้องไปเบิ่งนํากันเนาะป้ตลาดปากองมันสิมียงแน่เนาะปอจมาซเนาะซั่นก็ปลาตาเลันนะสเสือบ่่พุ่นไปเบิ่งดูเฮาปลาต ตลาดปากซองนี่เพิ่นนิยมขายเฟอร์บ่อยนี่ปลาตัวเม่นมาเลยเนาะค่อยเขี่ยขมข้มบ่เอยตลาดผมเคยมาก็ได้มาพี่น้องเลยผมเคยเห็นก็ได้เห็นเย็นดีดีเนาะสมซื่อว่าปากซองแนวหนาวเดียวไปเลยมันคืออยู่ขอบผ้าเนาะโอ้พี่น้องเลยอากาศเย็นดีเนาะสว่างสบายผู้ พุ้เพิ่นไปพุ้นนะเข้าคองอ่าฝากพ่อแม่พ่อแม่เพิ่นยสงื่อเสื้อในรอบ2-3เดือนผ่านมาเนาะออเอเบิ่งนกันเนาะเพิ่นจลาดอีหลีเนาะจังว่าแล้วบ่มีือปกปกซองแล้วเนาะแม่ปกซองแม่บ่เจ้า่เมื่อปกซองนซองเนนาวซองเนนาวต้องถามเพิ่นแน่เนาะ ใ่ละพี่น้องเลยช่วงค่ำๆคือว่าอย่างเงียบเนาะแล้วจะเปลี่ยนเปลียนบาลคบบลสองไงบรรลบเบิดได้ไหเสือก็บิดได้จะน้เบิดเบิดบาทนเนาะเอาเสือมาสโตนึงก็ได้ยังอยู่บ่ยังตัวเก่านี่แล้วกลับไปกลับมาส่งกิ่งได้ต้องสองมือสองมือปิ้นปิ้นเะว่ารืว่นนี้ไหนประหยัดเอา่ไป่นใส่่ว่นเปื้อน้ มือปีนมือปะปีนเนาะเสื้อบ่า h o จ้ะเสื้อว่าเราบุ้งแล้วจะมีตัวมาโกเกะอะจังหวัดนันเลยเนาะมีนายเอฟซีส่งข้าวเตียงเอาส่งใน่อยเนาะอ้ายพี่ส่งมาโอ้ยเจ้าชาติบ่อายเนาะอ้ายู่ชันพี่น้องเนาะมันเหมือนโมเมนต์แนวอายเนาะเม่นทางธรรมชาติธรรมชาติพี่น้องเลยเนาะโอดจ้ะ คื้จแท่งใส่เข่าจับแท่งเนาะไม่เป็นยนาเราไม่น้องเลยไม่ได้มาแล้ะเนาะจริงจริงก็จริงคือพ่อตานะพม่น้องเนาะแต่วันพวกพิพาประกันได้เขาทอดคอไปดูนองกันลายเนาะใส่รอบๆเลยกีอย่างเ้ยมาแบบโมเมนทิ้ง่ะเห็นยังไรนเนาะสารวัตรช่มาคอยคุ้มเนาะถ้าคอยคุ้มได้สารวัหน่จะคุ้มไหมบ่คุ้มแทนอาคุมแบบไหอ่ะ คุมหมู่คุมคู่ไปหันไปนี่แหละเนาะเนาะเป็นวงโงเองเปากใต้ก็ได้อยู่ข่อยบ่ต้เป็นอย่างหัวกินกาแฟหลายจักกินมักมิดมักโกโก้บ่จักเนาะแวะอันว่ากาแฟพี่น้องเนาะส่วนกาแฟพี่น้องเอ้ยอ่าเนาะหลังจากออกจหันก็ออกมาเบิ่งหาซื้อของกินของใของซอยบาดนีพี่น้องเอ้ย ไป Bye, ไปหาเบิ้งส่งก่อนส่งข้างในก่อนข้างในได้่อยยืทบดล้วไปซื่เนาะโดยมอชุดท่ายแล้วบดได้อะรก่เองเบืองเ่ได้โดยนเผื่อบริเมือวันนี้กาหางูเราเเบ้งเงื่อเนะคือเจ๊ก็บห่ปันนี้นาฬิกาได้ด งามกะมันต <ítulo> ้องฮอดาบ่ทันมีน่อยหยังทันฮอดเพิ่นตลาดยังนอนี่ตลาดเมืองปักซองอ๋อตลาดเมืองปักซองเปะด้วยซอนนยกินข้าวบมอืแม่นอยู่บ่กินข้าวของแท้บ่อันนี้กินประจําแหละมอืตลาดปักซองยําตลาดทีู่บ้านเฮานะานั้นเนาะอ๋อบ้านเาิโลระยะจากตลาดเฮาจะฮอดบ้านเจ้าจักิโลัน 15กิโลประมาณนเ้น <cin'> บ่พอบ้านเฮากะเข้าไปบ้านก็5กิโลเนาะอ้าป้าหายังซื้อเสื้อก่อน้ดูตยงูเนาะไปๆพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งก่อนเนาะไปพี่น้องเอ้ยเฮากยงมาหาเบิ่งก่อนเนาะเฮ้ยนี่บ่งแท้บ่นะ โอ้งามอยู่เนาะเสือผ่านอมีกันได้นีออ้องชุดนอนม่ได้นอนได้นีอโอมีได้โซนเสือผ่าล้วนๆด้น่เนาะไมหเม่ไวยเ้น้องเมึงมงมหางลูกอันนั้มาจันเจ้านะะ Nhàm, đó. Sổng, sổng, sổ, sữa. rồi đó xong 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 này nó no. à, này, xong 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 này sữa เอิ S 1> <S 1> ่อมางกันนะเล่างกันจะมุงเลยไมข้าเนาใช่ใช่ตัวเราเสือกเห็นาเนาะตัวราคาถูกๆเห็นไหมมึงจะเชือก ขอโทษขอไพ่พี่น้องเลยเนาะเป็นคำพนันนี่เพราะว่าทั้งนี้มันหนาวเนาะเพิ่นก็ะต่ายใจเตะเอาปักนี่เราไปย่างไปแผ่นเพิ่มอ๋อลอดูดูบ้างอันเหลือผมเติมนะโอ้โหอ๋อแปดเก้าจ็ดเก้านาทีนี่พี่น้องเลยอ่านกี่กันเนาะมันหนาวพี่น้องเลยคนนี้เชื่อผู้เทาหลังริสเกียร์เงยไปคันไรกพี่น้องลูกแล้วบ่พี่น้องลูกแล้ว ขาวในหุ้นกัลึกดีเนาะลาไม่ได้เสียกันยาวีนะสัรเกบเง็นเนาะเสียกันจัไม่คยมีไปคพาข่าไปาในพี่น้องเลยพาพี่พน้งไประเบิงบรรยากาศด้านในของตลาดปากซองแด่นนาวผู้ขเบมผู้ชาย่ายโตนี่นะเนาะสงยินผู้ชาย นยิงคน้เียปังไนะอืมชนลไลนมิตปืงเนาะชนลมตอแบบนี้นะนนนหเวนเนาะพอีเริ่มนะสปิทหันไะด้เนาะพอมันคำลพี่เออเลยใือ คือใหญ่หหดเนาะตัวีตาจีนี่ๆตากแดดเลยตากแดดเนี่ยเราไม่ได้เปื้อกเนี่ยหาพวกันนัเนาะหาไม่ค่อยง่ายแปงไหนค่ับมิติแบบไนมิติของคุณยิ่งนะ บรรยากาศพี่นางเลยเนาะบรรยากาศคือฝนตกอยู่นะอ่เด็่ผมเองขึ้นไม่ตลอดป้ะเนาะมาห้องฝนโก๊ะแบบนี้เด้หรือครับอ่าเดี๋ยวเลยขึ้นตลอดเนาะขอเริ่มมึนมึนหัว่ะอย่างเงี้ยเป็นซึ้งๆอยากนอนเนาะแน่นแน่นทไปเสิ็จทางกันพี่น้องแล้วมาเมะคนใดหิวมุลุงตรงติงนแบบผู้เนาะโอ้ยยังกาวกาวแล้วก็นอนดีใจ ปิใจเนาะอนเรากะมาหลอตลาดกินเองเอ้ยพยันสลัวสลัวมืดคือคือตอนไปหักอประตูนู่นเห็นเนาะเฮ้ยอันนี้เขาเสียเขาได้เขาสิเอาเชนนีเอียบามันนีเจอแบบนี้ไน้หางโอ้ไง่ไง

ของใหมพี oh, oh, oh. ่น้องบัวบ่บัวน้อยบ่เป wow ็นที่บัวบ่เป็นน uh, ้อยแบบเป็นน้อยคืเป็นน้อยป่านนี้บ่ เ้ยม่วงาล่วงนี่ยทง่นกลวกันมวงมาแล้วบาทนี้ไค่พ่อชะทอนใครดอกแข้งหมดไปยังเนาะ ไม่เสือผ่านนาเพฮาวันสิซื้ออยู่บนไซื้อซ้ำเสื้อผ่าเอาโดยมันมีแต่เสือผ่าเพวกนี้เจ้าอย่ามาว่าอุปุนบอกไปล่น้ำเจ้านี่นี่เดนบงามเสืชายมันบงามเด้เสือผู้ชายมองาน้บอเออว้าผืเดแเจ้าเสือแบบเจ้ชายในกระมีนะฮั่นกรมีได้บ่ใได้ไได้กอเท่าทิมช้ามันหนาวน่ ไปเดินทางมันคเนาะดยโดยดดดเจอกินน้องมีบนน้องกไปโดยฉดชินเบ่แล้วกันไปดีโดยไปนไปพี่น้องเลยเนาะตามกลดบนเตียงพี่น้องเลยเพราะว่าจนเลยเดจะทางอีกจากตลาดตากซองเด่นนาวเข้าไปหมู่บ้านเป็กิโลบาวมีจากกิโลแล้วการทางเป็นแบบนี้เนี่ย เนาะอัปเดตยดในพี่เนาะเบิ่งกันท่านั่งก่อนชาวเน้าเลยเนาะเดี๋ยวบ้านเราเราจังไปส้มหนังเราเอาทางเข้าบ้านจากตลาดทางเข้าบ้านพี่น้องเลยเนาะอะไรอาจจะเป็นยังไงโอ้ยหมักมูพี่น้องเลยโูกโพมูแตงเนาะเพื่อเป็นขายเบิ้ดันบนเละเน่าไนเนาะกองกันบุกเป็นยังแต่เขาบุกตัดเอ็นละครนะพี่นนอะบอกเนาบ่เน่าบ่บุบูดบ่ต้นไม้อันนี้เนาะอันนั้นวะเป็นนิยมปลูกแบบพรมแบบเนี่ยนะ คือต้นสนแต่บโอมีนไม่แปลกไม่เปกบอสแปลกจังเลยไม่แปลกเออไม่แปลกเป็นรอยไฟในบรรหนาว่าไงขามันจูไฟเลยเลยนะเนาะน้ำมันระลายสกัดเป็นน้ำมันนี่เมนบอกอันนี้บอกเป็นเห็ดน้ำมันเพราะเพราะว่ามันมันจูดเดี๋ยวมันมีอันเชื้อน้ำมันอยู่ในหัน่นไปต่อไฟเพิ่งเกิดไปบดกันตองเอาน้ำมันที่อยู่ในหันออกมาเมนอยู่นอกเพราะว่ามันเป็นไม่มีน้ำมัน ทางมาเป็นจุดใหม่รถเนาะใหม่เนาะเลยอัดเคิ่อ่เมอไคออยไคอยมาได้โมินทินเขาได้แถวนี้เขาหาประกันน้ำได้คอยบมวนทินบอกทว่าทินคอยเราต้องยากทำระ่ายไ่เดี๋ยวทินโมทิน่อยกับปุก้าเลยตัวไหนไปินน้ำมาได้เตัวไหนเาะเนาะุกตะวิน เดี่ยวคัวเนาะเดี่ยวไสเนาะเดี่ยวไสว่แตนะ่ว่าอุ้ยเจ้าเหมือนเนาะไปพี่น้องเลยไปบนกาดบนนอนถนนหนทางเมืองปากซองแดนนาวเด้อแขวงจับปาซักพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้เนาะดูปากเซีหมดแดดเปียงเปียงเนาะมันคืนมาทั้งหมดว่ามดืดไปเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้ดูคนลานี่เลยเนาะมีเตอรหมอกมีเตอรหมอกอันนี้คือปากซองเนาะอันนั้นคือปากเซีเนาะเลยโอ้ปากซองปากเซีโอ้ต้น คนคนมาน้าคนปัดสองปาดน้องเมี่ปากสองเนาะมาทีไปทีมาเป็นผ้าเบลซี่อย่างไรมาสถานที่แห่งนี้นี่คือถินเพลงเพลงหนึ่งเลยเพลงยังเพลงอ่งมุนแคนเกนคูนลองมึงมึงจิบาดมึงลุกผู้สาวลาวไตยเฮ็ดปามหัวใจฮันบโบเฮ็ดปินกูคอยกูคอยก็ฟังอยู่แต่ว่ามันร้องบัดเสียงบอดีนะพี่น้องเนาะว่าไงเสียงคืออันน่้ หัวออกลูกวมาวลองมึงเ่ะจะลองมึงไปเจ้วจวขวอยกับดิ้งนินเดอเมื่อกี้นี่นะอ,อะผู้สาวลาวไตเผ็ดบาปหัวใจอ้ายแท้และเละขี้อดผู้สาวปากเสกงามทเทดิผู้สาวไทยไตโมเมนแล้วนี่มันตัดไปแล้วนี่นะแต่งเองบ,อบ่แต่งเองบ,อบ่ินะ่ บมาเลยมาแล้วโอ้ยบัตรนั้นเคยได้ฉันั้นใครขัดคู่ที่ไม่รอดเลยก็มากำลังจีจกติ๊บแห่กันเป็นประจกนะผมได้คำคอยคำแห่คอยดินดูข้อดีๆนั่นดิคสิทิ์นี่สิเสียงติดในคลิปของเจ้าเพราะว่าเสียงคอยมันมันค่ายเลยมันคือคือว่าเมนว่าไปเอเพิอ่นสแกนมาหันรยเดือนได้ขิดเจ้าโอ้ปาหนั่นบอกโอ้ไปใส่ผ้าไปไม้ทองคำใช่ กำลันมาคือดีกันเลยอยากคืดอยู่ดีสายเลยควรด้วยมันี้เนาะลืมเลยทั้งนี้บอกทางนี้ถ้าไปทางเก่าหน่อยแม่นอ่าาตะปือตอนทํามาเขาไปพุูนบริษัตะปือเฮ้ตอนนั้นไปพุูนบ่กอเขายังไม่เคยไปคื่พูนบ่บ่เคยไปทางล่างเขาพี่ไมนบ่กไม่ก็ทางผ่านเขาดิ มาเดี๋ยวปู้จื้อได้หนิดีโคกไปแล้วได้บัตรใ้เราไอเดจีไทยไปบ้านบอมเมกเนาะเมนไม่ได้จีไทยคลิปไว้นะพี่น้องไอพ่อได้จื้อจำทางไว้เนี่ยซื้อไปเลยจากบ้านเมกเนี่ยไปบ้านัตรทางห้อมเขาได้บัตสารวัตรพี่น้องมันเป็นสารวัตรเลยมัอยู่ในกรุงเขียนปากซองเมนบก็โอ้เย็นเขาเย็นเขาเนาะซองเมนหนาวเวียนนี่ติแต่ว่ารถข่อยบเย็นหนาวบัดรบัตนี้หนาวอ๋อเบาน้อก้นนั่นจังไงเมื่อกี้เป่าฟืนกี่ก่าวนี่ย คือเก่าอองเนอะนี่คือเเป็นข้คือกับคของประธานป้องบุสารวันกพอมีมืดนั่นได้แต่ว่าพอประตูนี้มนด้มืดเนาะอมืดอาเือนลแต่ว่าผ่าถนนหนทางแบบทางเขาเพิือนบอลนั่นกับจีวายอเนาะเนาะเ้ึงน้ำกัน ปักซองแนวนาวดีนี่โอ้คาเฟ่พ่บนี่คาเฟ่คาเฟ่พี่บนี่ไปจกพัตเลยบงแฮมปักซองแดนงาม๋อตุ๊กหรูแท้กล้ใกลเาแกนงามคืนเราถึงไหนด้เนาะคืนเราหาล้นไปอืโอ้ดีเลยดดยคักคเนาะอ๋โอเคใชเนาะประมทเนาะด้วดยดยเนาะเดินทางเนาจโจกันพี่น้องเลยเนาะ ไปสับพี่น้องเนาะยังอีกไกด์เติมามคนปฏิบัติธรรมกันเราสำหรับคลิปนี้กะขอโจยกๆไวปจำนี่ก่อนเรื่อยๆพี่น้องเนาะเจอเพุ่อนอะคลิปหน้าพี่น้องเลยทางเรือนน้องเมฆอะสิบุูมสิพังหรือสิเพหรือว่าเป็นเครือข่ายคือเพื่อนพ่อมาบุญบ่เนาะเคือป้าจังเป็เดรือข่อเรองอ้าวมาตุนกับผ่านคลิปนี้พอทองกัเป็นตับเกลียดไอ้ไอ้โมเม

เหมืนมันสิบโมนต์งพันได้่อยปะงออยงงอชนปะงวคมงอซอยจุ้ยน่เฉชนตึมเมื่อแเออไปพี่น้องไป